ทำบุญ
สวัสดีครับผม
วัดวา
ก็อยู่ผมเช่นเคยครับช่างนังออนทัวร์
อารามต่างๆเราก็ คงจะเข้ามาเพื่อ
วันนี้ก็
มีส่วนร่วม
ก่อนกลับบ้านครับก่อนแยกย้ายครับ
รู้จักกาลเทศะรู้จักกราบไหว้รู้จักเคารพที่เป็น ฐานนะครับ
ก่อนส่งทางก่อนแยกย้ายครับ
นอกจาก
คณะทีมงานยูทูบเบอร์ครับ
ตัวท่านเองที่สร้างขึ้นมาอย่างวันนี้นี่
ตี๋เล็กสายมันแล้วก็วุ้นเส้นสายมันแล้วก็
ก็สร้างความดีนะเป็นส่วนหนึ่งที่เรา
สาวนุ่นดัมซิ่งแล้วก็สาวนุ่นลูกชาวนาครับ
บริจาควัสดุต่างๆเพื่อ ให้พระเดชคุณท่านได้
ก่อนกลับบ้านนะฮะก็จะส่งทาง
สร้างศาสนกุฏิศาลา
ทีมงานนะฮะ
ต่างๆขึ้นไป จากนั้นก็กระผมเองก็คุยมาจนเพลินก็ขอเรียนเชิญนะครับ ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะครับข้างล่างที่ศาลานะครับจากนั้นก็ขอขอบคุณ ขอบใจ
ก่อนกลับบ้านนะฮะท่านผู้ชม
เด็กวัยรุ่นที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในวันนี้ก็ขอ
ข้างหน้าเจ้าเหรอ อ่ะ โอเคครับจะส่งทางทีมงานครับ ก่อนกลับบ้านส่งทีมงานยูทูบเบอร์ครับ นี่ สาวนุ่นดัมซิ่งครับ ก็ตากล้องของเราครับสุดหล่อครับ ก็เศรษฐีครับแล้วก็เจวุ่นแล้วก็ สาวนุ่นลูกชาวนาครับ
ก็ได้นะลูกนะ
ขอบคุณทีมงานยูทูบเบอร์ทุกคนทุกท่านนะครับ ให้คำแนะนำ แล้วก็ สอนคติคำสอนดีๆครับ นี่ครับรถตี๋เล็กสายมันของเราครับ โอเคครับจะส่งเจนุ่นครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับ เสียตีครับ บายเสียตีเดินทางปลอดภัยครับโชคดีครับครับครับบ๊ายบาย ครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ